สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางคณะหมอลำเสียงวิหคเองนะคะก็ถือว่าตอนนี้ก็แบบว่ามีทีมงานใหม่ๆนะคะมีนักร้องมีหลายๆคนเลยที่เข้ามาเสริมทัพความยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ใกล้ถึงวันเปิดฤดูกาลนะคะหลายๆคนก็ต่างรอลุ้นรอติดตามที่ผ่านมานะคะก็มีการทำเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยนะคะมาอยู่เรื่อยๆตลอดนะคะแต่ก่อนเราก็เคยเห็นกันแล้วนะคะสำหรับการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะก็คือแบบว่ามาเนี่ยมีมาเรื่อยๆเลยก็มีแสดง The Musical ลำเรื่องต่อกรมีโชว์ใหม่ๆแล้วบอสโนเองก็ได้มีการทำเป็นสตูดิโอด้วยแล้วก็สำหรับบอสนะคะหรือว่าหัวหน้าวงของหมอลำเสียงวิหคถ้าใครที่ติดตามมาเรื่อยๆติดตามมาตั้งแต่แรกๆก็จะทราบกันดีว่ามีทั้งหมดเนี่ยสามคนนั่นเองนะคะก็คือบอสนกพงศกรที่ถือได้ว่าเป็นหัวหน้าวงแล้วก็เป็นพระเอกหมอลำด้วยแล้วก็บอสนุนั่นเองนะคะแล้วก็บอสตั้มซึ่งเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นทั้งสามบอสเนี่ยบางคนก็อยู่เบื้องหลังเป็นส่วนใหญ่หรือว่าบางครั้งนะคะก็เห็นออกมาหน้าเวทีเนี่ยอยู่ด้วยนั่นเอง ก็ถือได้ว่าทั้งสามบอสนะคะก็ร่วมสร้างผลงานนะคะมาให้เราเนี่ยได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะตั้งแต่ปีแรกๆนะคะจนมาถึงปัจจุบันเลยเรียกได้ว่าหลายๆคนนะคะพอเห็นแล้วเนี่ยก็ต่างแบบว่าชื่นชมเห็นผลงานเห็นการปรับเปลี่ยนการแก้ไขปัญหาตั้งแต่มีโควิดนะคะหรือว่ามีกระแสดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยทั้งสามบอสนะคะก็สามารถนำทีมงานนะคะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะให้กลับมายืนอยู่บนเวทีนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงแบบนี้เนี่ยอีกครั้งได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะแล้วหลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงแต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะก็ทำเอาช็อกแฟนๆแล้วก็ทำให้แฟนๆที่ถือได้ว่าเป็นแฟนของหมอลำเสียงวิหคตั้งแต่ปีแรกๆเนี่ยก็ทำเอาตกใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าครั้งนี้ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะแล้วก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะ โดยครั้งนี้เนี่ยบอสตั้มนะคะสำหรับบอสตั้มพิรุณกรได้มีการโพสต์นะคะผ่านทางหน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองนะคะโดยก็เป็นข้อความว่าขอลาออกจากการเป็นผู้บริหารหมอลำเสียงวิหคตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปส่วนสาเหตุทุกเรื่องจะชี้แจงผ่านการไลฟ์ประมาณนี้นะคะก็เป็นข้อความนะคะที่บอสตั้มเนี่ยได้มีการโพสต์นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าทำเอาหลายๆคนก็ต่างช็อกแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมานะคะก็ยังเห็นบอสตั้มเนี่ยอยู่บนเวทีหรือว่าขึ้นบนไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะหรือว่าเห็นเขาเนี่ยนะคะมาไลฟ์สดมาพูดคุยนะคะกับแฟนๆหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดเลยแต่ว่าครั้งนี้นะคะก็แบบว่าไม่ทราบเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทำให้บอสตั้มเนี่ยตัดสินใจนะคะออกจากวงในครั้งนี้ก็มีหลายๆคนเลยนะคะที่ต่างแบบว่ามีการพูดถึงเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้บอสตั้มเนี่ยออกจากวงออกจากการเป็นผู้บริหารนั่นเองนะคะแต่ว่ายังไงเราก็ มารอรับฟังความจริงนะคะจากการไลฟ์สดของบอสตั้มนะคะว่าเพราะอะไรเขาถึงตัดสินใจนะคะออกจากวงหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะแล้วก็ออกจากตำแหน่งหน้าที่ของการเป็นผู้บริหารวงนั่นเองก็ถือได้ว่าทำเอาใจหายอยู่เหมือนกันเพราะว่าบอสตั้มเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าก่อตั้งวงหมอลำเสียงวิหคเนี่ยมาพร้อมกันเลยนะคะกับบอสนกพงศกรแล้วก็บอสนุนั่นเองนะคะทั้งสามคนก็ถือได้ว่ามีมิตรภาพที่ดีต่อกันแต่ว่าครั้งนี้บอสตั้มก็ได้มีการออกมาโพสต์นั่นเองนะคะว่าเขาเนี่ยได้สิ้นสุดตำแหน่งนี้แล้วก็ได้มีการออกจากการเป็นผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหคแล้วนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่หลายๆคนก็ต่างเข้าไปส่งกำลังใจนะคะให้กับบอสตั้มนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทางหมอลำเสียงวิหคนั่นเองครั้งนี้เราก็มารอรับฟังเหตุผลนะคะว่าเพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าได้มีการตัดสินใจออกแบบนี้นั่นเองนะคะเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยก็จะถึงฤดูกาลที่สี่ของหมอลำเสียงวิหคแล้วนั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดคุยกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ